ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ คิงถือถ้วยค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ Hierophant Death เจ็ดเหรียญ สิบไม้เท้า สองดาบ และเป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ เอาล่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาจริงๆแล้วคุณทั้งคู่เหมือนจะลงรอยกันอะไรได้ทุกๆอย่าง มันหมายถึงหลายๆอย่าง มันอาจจะแบบ น่าจะคลิกกัน น่าจะตรง น่าจะแบบเคมีน่าจะตรงกันอะไรแบบนั้นนะคะ หลายๆอย่างก็มีอะไรที่ชอบเหมือนกัน เพียงแต่ค่ะ หนึ่งคนในที่นี้หมายถึงหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ยังไม่พร้อมในการที่จะชัดเจนนะคะ หรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังอะไรกับใคร มันเลยทำให้อีกคนนึงมีความรู้สึกว่าเกิดคำถามว่าทำไม ทำไมถึงไม่อย่างนั้น ทำไมถึงไม่อย่างนี้ แล้วก็พยายามทำที่จะแบบ ที่จะเอาชนะใจอีกคนนึงให้ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้บางช่วงก็ดีค่ะ บางช่วงก็แฮปปี้ แล้วบางช่วงก็ดูแบบเงียบเหงานะคะ ไม่ค่อยเสมอต้นเสมอปลาย คือมันไม่ค่อยสม่ำเสมอ นะคะ หนึ่งคนนี้ที่นี้รู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เหลือเกินนะคะ เหนื่อยกับการที่จะต้อง เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบ คือไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของชีวิตอีกคนนึง เข้าใจป่ะ มันเลยทำให้หลายๆอย่างค่ะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกงง รู้สึกไม่เข้าใจอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ซิดคิดว่าควีนถือดาบในที่นี้หมายถึงคนที่ไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้เขาน่าจะชัดเจนแล้วแหละ คือเขาน่าจะพูดชัดเจนแล้วแหละ หรือเขาน่าจะแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วแหละว่าเขาไม่พร้อมนะ อือฮึ แต่มีคนคนหนึ่งค่ะที่จงใจที่แบบตั้งใจอยากจะรอนะคะ มันก็เหมือนรอไปแล้วก็แบบก็ไม่ได้แฮปปี้ไม่ได้มีความสุขอะ มาแต่ว่ามัน เขาเรียกว่าไงดีล่ะ มันดีกว่าการที่จะเสียกันและกันไปอะฮะ คิดว่างั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน episode นี้นะคะ แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ เริ่มจากตัวคุณตุลเองนะคะ main energy ของคุณนะคะ เป็นไพ่ King ถือไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยหนึ่งไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า ห้าไม้เท้าค่ะ Tower Magician ค่ะ ห้าถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้าและเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ ใน episode นี้ซินเห็นว่าคุณตุลตัวคุณเองพยายาม ใช้ความพยายามอย่างมากเลยอะในการที่จะแบบประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไป คู่ของคุณหรือคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ ใน episode นี้อาจจะไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ ซึ่งการที่เขาไม่ค่อยว่างไม่มีเวลาให้คุณมันก็ยิ่งทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกคิดมากอะอือฮึ เอ่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่ถูกเติมเต็มค่ะ เอ่อซินมีความรู้สึกว่าใน episode นี้สิ่งที่แย่กว่าความรู้สึกต่างๆมากมายคือคุณรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งๆที่มีคนคนเนี้ย เออมันมันยิ่งกว่าเหงาอีกอะ แล้วมันก็รู้สึกเจ็บลึกๆข้างในคุณรู้สึกว่าคนข้างๆไม่ค่อยไม่ค่อยให้เวลาไม่ค่อยอะไรกับคุณเลยมันเลยทำให้คุณมีความคิดอยู่แต่ในหัวประมาณว่าแบบทำไมทำไมเต็มหัวไปหมดเลยอะนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจทำไมเขาถึง ignore ทำไมเขาถึงไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคำถามมากมายในหัวของคุณตัวคุณเองค่ะทุกๆครั้งที่คุณอยากจะคุยเรื่องเนี้ยมันเป็นเหมือนการคุยในแบบ ที่ต่างคนต่างมีทัศนคติไม่ตรงกันต่างคนมีจุดยืนในแบบที่แตกต่างกันแล้วพอมาคุยกันมันก็หาตรงกลางกันไม่ได้เช่นว่าตัวคุณมีความรู้สึกว่านี่มันก็นานแล้วนะคุณอยากได้ความชัดเจนคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความถูกต้องหรือว่าอะไรที่แบบมันแฟร์สำหรับคุณแต่อีกคนนึงก็จะมีความรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมในตอนนี้อย่าเพิ่งรีบได้ไหมอะ slow down ไปก่อนได้ไหมค่อยๆดูกันไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้ ใน episode นี้ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะน่าหนักใจนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าและใน episode นี้นะคะคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณเองนะคะจะเป็นยังไงอีก ใน episode นี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงอีกคะ มันเป็นความเจ็บปวดที่มีความสุขนะ คือคุณน่ะรักเขาแหละ อันนี้ดูออกนะคะ คุณรักเขา คุณ จริงๆคุณมีตัวเลือกอีกเยอะแยะมากมาย แต่คุณเลือกคนเนี้ย อือฮึ อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่ เอ่อ คุณรู้สึกว่า มันถูกใจ มันโอเคนะคะ อาจจะเป็น attitude ของเขา อาจจะเป็น เอ่อ ความสามารถของเขา หรืออะไรของเขาในหลายๆอย่าง คุณมีความรู้สึกว่าคุณชอบคนนี้นะคะ ชอบคนแบบนี้ แล้วคุณอยากได้คนแบบนี้ คือคุณดื้อเองนะ ทั้งๆที่ตัวคุณเองมี choice เยอะแยะมากมายเลย มีคนเข้าหาคุณค่ะตลอดเวลานะคะ แต่ว่าคุณเลือกที่จะ hold คนนี้เอาไว้ คุณเลือกที่จะถือคนคนนี้เอาไว้ เพราะว่าคุณชอบเขามากจริงๆนะ แล้วยังไงต่อ episode นี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณจะเป็นยังไงอีก ถึงแม้ว่าจะมีการคุยกันในเรื่องของความชัดเจนแล้วไม่ได้คำตอบก็ตาม ซึ่งมีความรู้สึกว่าใน episode นี้ตัวคุณก็ยังถอย ยังเลือกที่จะถอยและเลือกที่จะยอมเหมือนเดิม คุณยังอยากให้มีคนคนนี้ในชีวิตอะ ซินรู้สึกอย่างนั้นนะคะ จากหน้าไพ่คือคุณมีความรู้สึกว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอะ เวลาที่เราใช้ด้วยกันอะมันดี แล้วคุณก็ยังอยากมีความทรงจำดีๆกับเขาต่อ หรืออยากที่จะมี เอ่อ โมเมนต์ดีๆกับเขาต่อไป อ่าฮะ คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหน แต่คุณรู้ว่าตอนนี้นะเวลานี้คุณต้องการคนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะไม่พร้อมที่จะ commit กับคุณก็ตาม อือฮึ คุณใช้เหตุผลใช้อะไรอย่างแบบมากๆเลยกับตัวเองในการที่จะแบบมีคนคนนี้ต่อ ซึ่งมีความรู้สึกว่าคุณ คุณพยายามนะคะ พยายามมากๆเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วอีกคนคนนึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ Main Energy ของตัวเขาเองนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญ ตามมาด้วย Chariot ค่ะ Hermit เออ อัศวินถือเหรียญนะคะ เก้าถ้วย อือหือ หนึ่งถ้วยค่ะ แปดถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ และเป็นไพ่หกไม้เท้า เอาล่ะ คนคนนี้ที่คุณไปดีลด้วยนะคะ ในเดือนนี้ซิมีความรู้สึกว่าเขา เขาดูมีอะไรที่เขาอยากจะทำนะ มีอะไรที่เขาคิดและเขา plan ไว้แล้ว แล้วเขา เขา ตั้งใจว่าเขาจะทำ เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าสมมติว่าในเดือนนี้เขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ แต่ว่าก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังพยายามในการที่จะคุยอะไรอยู่ด้วยนะ อือฮึ แต่ว่าเขารู้สึกว่า มันยังไงดีล่ะ เขายังไม่พร้อมในการที่จะ settle down จริงๆ คุณเขาดูยุ่งอ่ะ เขาดูยุ่ง เขาดูมีหลายอย่างหลายเรื่องมากในชีวิตของเขาที่เขาต้องทำ อือฮึ ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ที่เป็น main energy ของเขาในที่นี้ซิมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าความรักและความสัมพันธ์ไม่เติมเต็มชีวิตเขาในตอนนี้ ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณไม่สามารถเติมเต็มเขาได้นะ แต่เขามองว่าเรื่องความรักอะเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยสำคัญกับเขาในตอนนี้ คือมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แต่ถามว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตทำให้เขา happy ไหม ก็ happy แต่ว่าเขาอยากที่จะโฮลความสัมพันธ์นี้แบบที่เราเป็น มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนกันไปก่อน ลึกๆแล้วคนคนนี้เขาก็ขี้เลือกเหมือนกันนะ คือเขาเลือกเยอะเรื่องเยอะนะคะ ในการเลือกอะไรของเขาแต่ละอันแต่ละอย่างนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง เขาเคยผ่านความสัมพันธ์ เคย เคยผ่านการล้มเหลวมา อ่าฮะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องระวังนู่นนั่นนี่นะ อะไรเงี้ย มันก็เลยทำเป็นว่า ทำให้ดูเหมือนว่าเขาเลือกเยอะนะคะ อย่างที่สองนะคะ คนคนนี้ในช่วงเดือนนี้เขาจะมีความอินดี้ ติสแตกเป็นพิเศษ เขาอยากไปเที่ยว เขาอยากเดินทางนะคะ เขาอยากจะทำอะไรบลาบลาบลาที่เขาแบบมี plan อยู่ในหัวนะคะ อยากทำแบบนั้น อยากเป็นอิสระ และเขาจะเป็นยังไงอีกคะ ในเดือนนี้เขาคนนั้นของชาวราศีตุลและลัคนาตุลจะเป็นยังไงอีก ถ้าสมมุติว่าเดือนนี้คุณไปพูดคุยนะคะ ถึงเรื่องความชัดเจน ซิมีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกแย่กว่าเดิม อีกนะคะ ถ้าเรียกร้องอะไรกับคนคนนี้ในช่วงนี้ เพราะเขาจะเฉยค่ะ เขาไม่สนใจ เขาแฮปปี้อยู่แล้วค่ะในช่วงนี้ของเขา ทุกๆเรื่องในชีวิตของเขาตอนนี้คือเขาโอเค หรือว่าเขาโอเคกับการที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เขายังไม่ได้ต้องการเรื่องอะไรมาเพิ่มเติม เขาไม่ได้ต้องการความรับผิดชอบเพิ่มเติม เขาโฟกัสงานค่ะ โฟกัสเรื่องเงินมากกว่า อ่าฮะ อืม เขาค่อนข้างนิ่งเฉยในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวดูต่อแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปล่ะทีนี้ เขาคนนั้นนะคะ มีเกณฑ์จะทำยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลต่อไป อืม คุณตุลคุณไปดีลกับคนที่เขาไม่พร้อมจริงๆอะ จิตว่าการคุยเรื่องนี้มันจะทำให้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันแย่ลงกว่าเดิมนะ เพราะมันเหมือนกับว่าเขา เขาจะไม่อะไรเลยอะ ไม่อะไรเลยในที่นี้คือไม่หือไม่อือไม่ตอบ หรือถ้าตอบก็คือบ่ายเบี่ยง คือไม่ได้ตอบอะไรที่มันตรง หรือถ้าตอบตรงๆแล้วก็เจ็บอีกนะคะ เพราะว่าคำตอบของเขาคือเขาไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์ และซิดคิดว่าช่วงนี้เขาโฟกัสที่ตัวเองมากกว่าที่จะมาโฟกัสที่เราหรือว่าโฟกัสเรื่องความรักนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ เก้าเหรียญ Oh my gosh <laughs> ห้าไม้เท้า Chariot นะคะ Strength หนึ่งไม้เท้าค่ะ เอาล่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลจริงๆ ความสัมพันธ์นี้มันก็มีเกณฑ์ที่จะ success อยู่นะ แต่ว่ามันแบบ มันไกลมากค่ะที่รัก หมายถึงว่าหนทางมันอีกยาวไกลจนกว่าแบบเขาคนนี้จะแน่ใจหรือเขาคนนี้จะพร้อมในการที่จะ settle down จริงๆ เขา เขาดูเป็นคนที่มีปมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ และเขาอยากจะดูให้ชัวร์แบบดูจนกว่าจะแน่ใจว่าเราสามารถอยู่กับเขาได้จริงไหม หรืออะไร คืออยาก อยาก อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองอะ แล้วเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วย หมายถึงเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องคนรักเป็นพิเศษ หรือไม่ได้โฟกัสเรื่องการที่จะต้องมีความรักเป็นพิเศษ เขายังคงรักอิสระอยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งนานวันไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณคาดหวังกับคนคนนี้ไว้มากๆว่าคนคนนี้จะต้องพัฒนามาเป็นแฟนฉันนะ จะต้องพัฒนามาเป็นคนรักฉันนะ คิดว่ามันจะทำให้คุณจากเดิมที่รู้สึกเหงาลึกๆอยู่แล้ว มันจะเหงา ยิ่งกว่าเดิม ความรู้สึกมันจะหนาวเหน็บไปยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่า อย่างที่ซิดบอกเขาไม่ได้เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องรักไว้เป็นเรื่องแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะ คุณยังอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตซิดคิดว่าอาจจะต้องแบบทำเหมือนกับเขาอะก็คือไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มาก แล้วก็คบคบกันไปนะคะ ค่อยๆดูกันไป แบบนี้น่าจะสบายใจมากที่สุด แต่ถ้าคุณไปคาดหวังซิดว่าอันนี้น่าจะ เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองอะมันกดดันตัวเองแล้วมันก็ไม่ happy นะคะ ถามว่าเขาจงใจจะมาหลอกอะไรไหมซิดว่าก็ไม่หรอกเขาแค่อยากดูไปเรื่อยๆนะคะคำถามที่คุณควรจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก็คือคุณโอเคหรือเปล่า ในการที่จะให้เวลาเขาคนนี้ไปเรื่อยๆ อือฮึไม่รู้ว่าว่านานแค่ไหนแต่ว่าเขาแบบเรื่อยๆมากๆเลยอะนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Angel Answer กันนะคะว่ามีอะไรอยากที่จะแนะนำทุกๆคนบ้างนะ โอ้ เอาละ Angel Answer ที่ออกมานะคะมีสองใบนะคะก็คือ Meditation bring answers นะคะแล้วก็เป็น The situation will improve นะคะใบแรกเขาบอกว่า เอาล่ะ ความจริงทุกอย่างปรากฏหมดแล้วค่ะจริงๆซิดว่าคุณตุลคุณรู้ความจริงทุกอย่างแล้วนะว่า คนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงเขาต้องการอะไรแบบไหนยังไงคุณจะต้องใช้เวลา take times ให้กับคนคนนี้นานแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้น ตอบตัวเองให้ได้ดีกว่าว่าพร้อมไหมยังโอเคอยู่ไหมกับการที่จะไปต่อกับคนคนนี้รู้ว่ารักรู้ว่าชอบแต่ถ้าสมมติตัดสินใจจะไปแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับให้ได้กับในสิ่งที่ ที่ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนใบที่สอง the situation will improve หลายๆอย่างจะดีขึ้นเองแต่ซิดบอกว่าช้ามากนะคะจากหน้าไพ่เมื่อกี้เห็นว่าช้ามากมันดีขึ้นก็จริงค่ะมันจะค่อยๆพัฒนากันไปพวกคุณทั้งคู่จะค่อยๆเรียนรู้จะค่อยๆศึกษาอะไรกันไปนะคะแต่ว่า มันจะดีขึ้นแหละแต่มันนานนะคะ โอเค เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของคนโสดกันบ้างนะคะว่าใน episode นี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลที่เป็นคนโสดนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง Main Energy ของคุณออกมาเป็น Chariot ค่ะ อ่าตามด้วย Queen ถือดาบนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะหกถ้วย แปดถ้วย สี่เหรียญนะคะแปดไม้เท้า Moon และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะใน episode นี้คุณตุลที่เป็นคนโสดนะคะคุณโฟกัสในเรื่องของ ตัวเอง มากกว่าตัวเองในที่นี้ก็คือโฟกัสในเรื่องของครอบครัวนะคะการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวการใช้เวลาอยู่กับเพื่อนการใช้เวลาอยู่กับตัวเองคุณไม่ค่อยสนใจอะไรใครหรอกค่ะใครจะมาใครจะไปคุณก็คุยคุยไปงั้นนะคะ เอ่อ มีความรู้สึกว่าบางคนนะที่ที่เป็นคนโสดเนี่ย คุณมีการเอาคนใหม่กับคนเก่ามาเปรียบเทียบกันด้วยนะ <laughs> หมายถึงเอาคนใหม่ที่เข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย เอามาเปรียบเทียบกับคนเก่าที่คุณชอบ อือฮึ แบบนั้นก็มีนะคะ มีคนเข้ามา อ่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้ว มีคนเข้ามาแต่ดูไม่ค่อยสนใจนะคะ คุณไม่ค่อยพร้อม คุณรู้ เขาเรียกว่าอะไร คุณไม่ค่อยพร้อมในเรื่องของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร คุณแฮปปี้แล้วค่ะ ในทุกๆวันนี้นะคะ แฮปปี้กับทุกๆเรื่องที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ หรืออย่างที่สองคือคุณมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้คือยุ่งอยู่แล้ว ไม่ได้ต้องการอะไรใครเพิ่มนะคะ ถ้าใครเข้ามาก็คุยไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ไพ่เพิ่มเติมค่ะ Justice นะคะ สามถ้วย แปดดาบค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า เออ ดูคุณค่อนข้างที่จะแบบ protect ตัวเอง เกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะต้อง commit กับใครหรือว่าอะไรกับใคร คุณคุยกับทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้พื้นที่พิเศษกับคนนั้นๆ คุยทุกคนแต่คุยแบบสัพเพเหระทั่วไปถามสารทุกข์สุขดิบ ไม่ได้แบบเป็นพวกเชิงแบบ deep conversation คุยในเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ และดูแล้วคุณค่อนข้างที่จะยุ่งด้วยนะคะ ในช่วงเดือนเนี้ย อือฮึ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Angel Answer กันนะคะ ว่ามีอะไรอยากที่จะบอกกับคุณตุลที่เป็นคนโสดนะคะ ไพ่ออกมาว่า it's not the right time มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาจริงๆนั่นแหละ ที่คุณจะแบบมีใครแบบจริงๆจังๆอ่ะ เพราะซี่มีความรู้สึกว่าคุณก็ คุณก็โอเคอยู่แล้วกับ กับการที่แบบเป็นแบบนี้ในทุกวันนี้ มันอาจจะไม่ได้ได้ดั่งใจคุณทุกอย่าง แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากได้ความรัก หรือไม่ได้อยากที่จะเทคแคร์ใคร รับผิดชอบใครในเร็วๆนี้นะคะ เอาล่ะ สำหรับของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ